ชาวเน็ตงงตาแตก มาร์กี้โผล่ร่วมงานแต่งพะเพื่อนนึกว่ายังอยู่สเปน นางเอกสาวลูกสองมาร์กี้ ราศรีพร้อมสามีป๊อก ภัสสรกรยกครอบครัวลูกแฝดมีก้ามีญ่า ไปพักผ่อนไกลถึงประเทศเที่ยวสเปน ในรอบสองปี แต่ล่าสุดกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันสนั่นโลกออนไลน์ เพราะมีภาพของสาวมาร์กี้ตอนนี้ได้อยู่เมืองไทยแล้วเรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมามีภาพของสาวมาร์กี้ได้โผล่ร่วมงานแต่งของเซเลบสาว พะเพื่อน-ชุติมณฑน์ สกุลไทยกับแฟนหนุ่มเต้สุรัตน์หลายคนจึงตั้งคำถาม สงสัยว่าเธอกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วไม่กักตัวหรือว่ากักตับครบแล้ว แต่ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอยังคงเคลื่อนไหวจากทริปเที่ยวสเปนอยู่เลย หรือว่ายกเลิกมาตราการกักตัวแล้ว สรุปตอนนี้เขาอยู่ไหนคะฮ่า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 บินมาบินกลับหรอ สเปนอยู่ใน สามสิบแปด ประเทศที่เข้าไทยแล้วไม่ต้องกักตัว เขาเลยไม่ต้องกักงี้เปล่าหรือไง เอาสรุปคือเขาไม่ได้อายุสเปนหรอ คือเขากลับมาแล้วก็เอาวีดีโอที่ถ่ายเก็บไว้มาลงหรอเออปังนะ อาจจะกลับมากักตัวครบแล้วแต่ในไอจีทำเหมือนยังไม่กลับไม่ได้แชร์สตอรี่จากที่เพื่อนแท็กไปด้วย เขาอาจจะกักตัวแต่ไม่ได้ลงโซเชียลหรือเปล่า อันนี้งงว่าถ้านางไม่กักตัวจริงทำไงอะเก่งมาก นี่ไปตปทมาสองรอบคือลงสนบ โดนชาร์จตัวห้ามเดินออกนอกเส้นทางมีเจ้าหน้าที่คลุมตัวตลอดยันเข้าห้องพักอะ